เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถสไตล์ Naked Bike เข้าใหม่นะฮะลูกค้าที่คนถามหากันเยอะมาก ๆ เลยนะฮะ เป็นรุ่น Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับลูกค้า คันนี้เป็นตัว เอ บี เอส นะฮะ อ่า อย่างแรกเลยนะครับลูกค้าชุดสีตัวรถนะฮะ เป็นสีเทาสวยๆ กริบๆแบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครับลูกค้า เครื่องแห้งๆ เดิมๆ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ท่อเดิมนะฮะ ออกล่างแบบนี้เลยนะครับ ชุดสีสวยๆ กริบๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะ อ่ะผมแจ้งตำหนิตรงนี้นะฮะ อาจจะจางไปบ้างตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มีผลยังมองเห็นอยู่เลย เห็นไหมเอ่ย อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ชุดสีฝั่งนี้สวยกริบเหมือนฝั่งนู้นเลย อาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเพียงเท่านั้นนะ แต่โดยรวมคือยังสวยๆกริบๆอยู่เลยครับลูกค้า ใครที่หา ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ผมแนะนำมาจับมาจองให้ไวเลยนะฮะ คันนี้มีมาแค่คันเดียวนะ บอกเลยความต้องการของลูกค้านี่เยอะมากๆนะฮะ เจ้ารุ่นนี้นะฮะ นี่ท้ายสั้นมีมาให้นะครับ แล้วก็กันดีดท้ายหลังมีมาให้นะครับผม เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยฮะ อ่า ประมาณนี้เลย เครื่องแน่น ๆ เลยครับผม เจ้าคันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ หากใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ